มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
อ่านเพื่อครบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป
ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน แหมรวดเร็วเหลือเกินวันศุกร์ซะแล้วนะคะ
ครับ วันสุดท้ายละ
น้องๆนะคะสะสมไปนะคะขุมทรัพย์หนังสือเนี่ยหมื่นห้าแล้ว
โอ้ย
นะบวกหนังสือไปอีกเท่าไหร่สี่สิบหกเท่าไหร่ละโอ้ยหกสิบสี่เล่มขอโทษค่ะพี่
หก หกสิบสี่ครับ โอ้จะไปลดจำนวนให้น้องเดี๋ยวเขาโกรธนะครับ
แหมก็เช็คนิดนึงเช็คนิดนึงเพราะว่าน้องๆไม่ได้ได้อย่างเดียวนะคะเพื่อนๆนะคะที่โรงเรียนบ้านกูแวประชาอุทิศจังหวัดนราธิวาส
ครับ บ้านกูแวนะครับ ครับ
ก็ได้รับไปเหมือนกัน
ครับ
นะคะวันนี้เนี่ย ขอให้ได้ขอให้โดนพี่ลุ้นให้ได้อีกหมื่นหนึ่งนะหนังสือเยอะๆเลย
อืม อ่ะ มั่นใจไหมเนี่ยวันนี้
นะคะ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจเท่าไหร่
มั่นใจไหมคะ
มากกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ้โห
มากกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
น้อยไปเนาะ
น้อยน้อยน้อยไปพี่
เท่าไหร่พี่
สู้ๆครับ
อ้าวเท่าไหร่สู้ๆ ฟังผมถามว่าเนี่ย
สู้ๆคือศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ฮะ ว่า
เติมหนึ่งตัวครับเติมหนึ่งอีกตัว
ฮะ อ่ะก็แถกันไปอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เห็นไหมไม่มีใครยอมกันอยู่แล้วนะไม่มีใครยอมกันอยู่แล้วนะคะก็อยากจะให้ได้กันไปเยอะๆนะคะอ่ะพร้อมไหม
อ่าอืม ครับ
ดีมากถ้าพร้อมเตรียมตัวเลย
มาครับข้อแรกเราไปคัดคนกันเลยครับ
วันนี้ท้าให้อ่านขอแนะนำหนังสือดีมีประโยชน์ที่จะทำให้ทุกคนอึ้งและทึ่งไปกับ หนึ่งร้อย เรื่องราวอันน่าพิศวงของประเทศต่างๆทั่วทุกมุมโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ดีอังกฤษที่ไม่ยอมนุ่งกางเกงในและเพราะอะไรสุภาพสตรีอิสราเอลทุกคนต้องเป็นทหารรับใช้ชาติเช่นเดียวกับผู้ชายมาหาคำตอบพร้อมกับร่วมเชียร์น้องๆโรงเรียนศูนย์รวมน้ำใจครับ ห้าวันกับสิบคำถามเพื่อพิชิตขุมทรัพย์หนังสือให้โรงเรียนและเล่นเพื่อให้บ้านกูแวประชาอุทิศจังหวัดนราธิวาสครับ วันสุดท้ายนี้ครับกำลังใจจากคุณครูก็มีให้น้องๆอยู่เช่นเดิม
ข้อมูลของคำถามข้อแรกนะคะจากหนังสือโจทย์ค่ะเป็นเรื่องของซานตาคลอสนั่นเองนะคะซานตาคลอสเป็นคุณลุงหนวดยาวเฟิร์มนะคะที่ใส่ชุดสีแดงแล้วก็นั่งบนรถที่ลากด้วยกวางเรนเดียร์ออกมาแจกของขวัญให้กับเด็กๆนะคะในคืนวันคริสต์มาสซึ่งน้องๆอ่ะน้องๆรู้กันบ้างหรือเปล่าคะว่าหมู่บ้านซานตาคลอสเนี่ยมีอยู่จริงๆบนโลกใบนี้นะคะ ถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
อาจจะถามว่าซานตาคลอสอยู่ในประเทศอะไร
อาจจะถามว่าอย่างนั้น
เขาจะถามว่าซานตาคลอสนี้ชื่อชื่ออะไรอย่างนี้
สมชาย สมบัติ ชื่ออะไร
น่าจะเป็นนักบุญนิโคลัส
อ๋อมาจากชื่อนักบุญนิโคลัสนะครับ
อาจจะถามว่า จดหมายที่เด็กๆจดไปขอของขวัญแล้ว มีมากมายแล้วคุณลุงซานตาคลอสจะให้ใครเป็นคนอ่านให้ค่ะเป็น คนใส่ชุดซานตาคลอสชุดสีแดงก็มาคอยตอบของขวัญตอบแบบ ตอบจดหมายอะค่ะ
อ๋อมีคนคอยตอบให้เลยเหรอ
เพราะในหนังสือเขาจะมีเขียนที่อยู่ให้เขาอาจจะถามก็ได้ว่าชื่ออะไร หมู่หมู่บ้านที่ซานตาคลอสอยู่ค่ะอยู่ มีชื่อว่าอะไรคะ
เฮ้ย ทุ่งหมาเมิน
ก็น่าจะเป็นโรวาเนีย
โรวาเนีย เอาแล้วครับคำถามเกี่ยวกับซานตาคลอสแน่ๆเลยล่ะเป็นอะไรนั้นฟังจากพี่ทรายเลยจ้ะ
คำถามมีอยู่ว่านะคะถ้าน้องๆอยากจะเขียนจดหมายไปถึงคุณลุงซานตาคลอสเนี่ยนะคะจะต้องส่งไปที่ประเทศใดระหว่างข้อกอไก่นะคะเนเธอร์แลนด์หรือว่าข้อขอไข่ฟินแลนด์ค่ะ
น้องบางคนอ่านเจอที่อยู่ของซานตาคลอสในหนังสือครับ แต่จะจำได้หรือเปล่าว่าซานตาคลอสอยู่ที่เนเธอร์แลนด์หรือว่าฟินแลนด์
และตอนนี้ก็ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ไปครับ
ข้อนี้น้องๆเลือกตอบขอไข่คิดว่าซานตาคลอสอยู่ที่ฟินแลนด์ครับ
เลือกข้อขอไข่นะคะคุยกันหน่อยดีกว่า
เพราะซานต้าอาศัยอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ครับเลยต้องส่งจดหมายไปที่ประเทศฟินแลนด์
รู้ได้ไง
อ่านในหนังสือครับ
เออในหนังสือบอกไว้เลยเหรอชัดๆเลยเหรอ
ก็ดูในหนังสือครับที่แบบที่ทำการตอนซานต้าปัจจุบันก็คือ
อืม
ที่ไปรษณีย์ฟินแลนด์ครับ
คือคุณลุงซานตาคลอสมีออฟฟิศส่วนตัวด้วยสำนักงาน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คลอสจริงๆค่ะ
อะไรนะ
ไม่ใช่ซานตาคลอสจริงๆค่ะ
อ้าวแล้วเขาคือใครอ่ะ
นักบุญนิโคลัสเป็นผู้ก่อตั้งโครงการนี้ขึ้นมาก็คือให้เด็กเขียนจดหมายไปที่ประเทศฟินแลนด์เพื่อขอของขวัญ
อืม
เขาก็จะมีการจัดส่งมาให้แต่ถ้าหากเด็กคนไหนอยากจะเจอซานตาคลอสจริงๆเขาก็จะมีคนที่แต่งชุดเป็นซานตาคลอสเอาไปให้อะค่ะ
อืมเป็นแบบว่าเรียกว่า
การจัดตั้ง
เติมเต็มความฝันของเด็ก
ให้มีตัวตนขึ้นมานะครับ
ๆอืมคำตอบที่ถูกต้องนะคะว่าถ้าน้องๆอยากจะเขียนจดหมายถึงซานตาคลอสนะคะต้องส่งไปที่ประเทศอะไรคำตอบคือ
เอาละครับจะผ่านเข้าไปสะสมขุมทรัพย์หนังสือให้โรงเรียนทั้งสามสิบคนเลยหรือไม่ครับ
ข้อขอไข่ฟินแลนด์
ที่ฟินแลนด์ได้มีการจัดตั้งหมู่บ้านซานตาคลอสขึ้นมา โดยมีเจ้าหน้าที่แต่งชุดซานตาคลอสคอยอ่านและตอบจดหมายของเด็กๆทั่วโลก รวมทั้งยังมีการจัดส่งของขวัญให้กับเด็กๆอีกด้วยครับ ส่วนน้องๆคนไหนอยากได้ของขวัญแล้วก็เขียนจดหมายถึงซานตาคลอสได้ตามที่อยู่นี้ครับ
ตั้งใจตอบให้ดีนะข้อนี้เพราะว่าเรามีกันอยู่สามสิบคนใช่ไหมถ้าตอบในทางเดียวกันแล้วถูกเนี่ยหมื่นหนึ่ง
ครับ ครับ อืม
ไม่ยากนะปรึกษากันนะคะตอนตอบมั่นใจในตัวเองนะถ้าตอนนี้พร้อมแล้วเตรียมตัวเลย
ครับ มาครับข้อนี้ครับสะสมขุมทรัพย์หนังสือกันเลยครับ
คำถามข้อที่สองนี้เป็นการสะสมขุมทรัพย์หนังสือครับตอบถูก ห้าพัน เอกฉันท์ทวีคูณ นั่นคือตอบถูกเกินครึ่งรับขุมทรัพย์หนังสือ ห้าพัน บาท แต่ถ้าตอบถูกแบบเอกฉันท์คือทุกคนตอบถูกเหมือนกันหมดครับรับขุมทรัพย์หนังสือเป็นทวีคูณคือ หนึ่งหมื่น บาทไปเลยครับ
ข้อที่สองคำถามอ่านสดของเรานะคะมีป้ายโฆษณาค่ะมีป้ายโฆษณามาให้น้องๆได้อ่านกันถ้าพร้อมแล้วไปอ่านเลยค่ะ
ครับ
คู่ละยี่สิบห้า ห้าคู่หนึ่งร้อย อย่าหยิกอย่านี่
เออ
อย่าแหก
อุ้ย
อย่าปิ้น
โอ้
ตัวไม่ดี อย่าซื้อ ไม่ซื้ออย่ารื้อ
ข้อความปริศนานี้จะเกี่ยวข้องกับคำถามยังไงถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
ใครเคยเห็นบ้างเนี่ย เคยเห็นเลยเหรอฮะ
อย่าหยิกแปลว่าอย่าหยิกรองเท้าอย่าบี้อย่าบี้รองเท้า
เออ
อย่าแหกอย่าแหกปลายรองเท้า
เออ
อย่าปิ้นอย่า อย่าเอา ที่
โทษเถอะมีคนซาดิสขนาดแหกรองเท้าเลยเหรอ โอ้โหพี่ไม่เคยแหกรองเท้าเลยนะ
อย่า อาจจะถามว่า โฆษณานี้เกี่ยวกับสินค้าอะไรอะค่ะ
อืม
ค่ะ
อะไรล่ะ
น่าจะเป็นพวก ถุงเท้ารองเท้าหรือว่าชุดแต่งกายค่ะ
หนูว่ามันเป็นถุงเท้าค่ะเพราะเขาบอกว่าอย่าหยิบอย่ารื้อถ้าเรารื้อดึงออกมามันก็จะขาด
โอ้มันเปื่อยขนาดนั้นเลยใช่ไหม
เพราะมันอยู่ในถุงถ้าดึงถุงก็ขาด
อ๋อเหรอโอ้เพราะฉะนั้นก็เลยถนอมไว้อ่าแบงค์ครับ
ค่ะ
รองเท้าฟองน้ำ
รองเท้าฟองน้ำ
ฟองน้ำครับ
อืม เพราะอะไรอะฮะ
เพราะว่าอย่าแหกก็คือแบบแหกเนี่ยมันก็ขาดใช่ป่ะครับ
อืม
ถ้ามันไม่ดีก็อย่าซื้อเลยอะไรแบบเนี้ยถ้า
อ๋อ
ถ้าดูแล้วเอ๊ะมันไม่ดีแน่เลยใส่ไปเดี๋ยวก็ขาดอะไรแบบเนี้ยก็ไม่ต้องซื้อเลยไปเลย
เออไม่ง้อฉันไม่ง้อหล่อนหรอก
อะไรแบบนี้ครับ
เอออย่ามาซื้ออย่ามาแหกอย่ามาบี้รองเท้าฉัน
ครับ
อ่าอะไรนะอะไรนะ
น่าจะเป็นถุงน่องมากกว่า
อันนี้ถุงน่องเลยอย่ามาหยิกอย่ามาบี้ถุงน่องฉันนะมันขาดง่ายอย่างเงี้ยเหรออืมเอาละครับจะเป็นอย่างไรคำถามนั้นฟังพี่สายครับ
คำถามนะคะว่าจากข้อความในป้ายที่ได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเขากำลังขายสินค้าอะไรอยู่ระหว่างข้อกอไก่ตะเกียบหรือว่าข้อขอไข่ถุงเท้าค่ะ
คุณผู้ชมคิดว่าเขาน่าจะขายอะไรครับตะเกียบหรือถุงเท้า แหมคำตอบข้อนี้มีผลต่อขุมทรัพย์หนังสือของน้องๆซะด้วยครับ
ถึงเวลาท้ายตอบค่ะ
ไปครับ
น้องๆเลือกตอบขอไข่ครับ โอ้โหมากันสามสิบคนเลยครับเอกฉันท์ทวีคูณครับข้อนี้
เลือกออกมาเป็นเอกฉันท์แล้วนะคะว่าเป็นคำตอบข้อขอไข่นะคะตอบว่าถุงเท้านั่นเอง
เพราะตะเกียบมันเป็นไม้แข็งๆอะค่ะ
แล้วมันจึง
มันอะมันหยิกมันบี้มันหักแหกไม่ได้
ฮะ เคยเห็นเคยเห็นที่เขาขายเป็นคู่ป่ะที่แหกแป๊ก
แต่ว่าตะเกียบญี่ปุ่นอ่ะ แป๊กอ่ะเพราะว่าอย่าแหกแหกปั๊บขายไม่ได้เลยนะ
อย่างนี้ไง เออ
นิ้งว่าไง
ถุงเท้ามันทำแบบหยิกหรือบี้หรืออะไรได้ถ้ามันอยู่ในถุงเงี้ยถ้าเป็นการ แหกหรือรื้ออะไรอย่างเงี้ยมันสามารถเอาออกมาได้แต่ตะเกียบมันแข็งเกินกว่าที่เราจะมาบี้มันหรือมาหยิกมันได้อะค่ะมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้มันแข็ง
อืม
ก็ผมเคยซื้อถุงเท้าครับคู่ละยี่สิบห้าบาท
แบบเนี้ย
เคยซื้อตะเกียบไหม
แบบ ตะเกียบมันไม่น่าจะแพงขนาดนั้นนะคู่นะครับมาเป็นคู่
เออ
ตะเกียบพี่ทำจากทองคำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ อ๋อ
เออ
ไฮโซอ่ะอ่า
ไฮโซอ่ะ
แล้วก็อย่าหยิกอย่าบี้อย่าแหกใครลองแหกตะเกียบดูสิครับมันแข็งจะตายใครจะแหกได้
เออ
บี้มันก็หมายถึงอันนิ่มๆ
อันนี้คือเป็นการท้าทายพี่ใช่ไหมว่าอย่างพี่นะมันแหกไม่ได้หรอกตะเกียบเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวกลับไปจะไปแหกตะเกียบอ่ะ
เอาสิเรียบร้อยแล้ว คนเราอาจจะสามารถทำอะไรที่หลายๆคนคิดไม่ถึงก็ได้กับตะเกียบสักอันหนึ่งตั้งใจฟังคำตอบให้ดีนะคะ
ในข้อนี้ครับถ้าขอไข่ถูกครับโรงเรียนศูนย์รวมน้ำใจรับขุมทรัพย์หนังสือเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทกับสามสิบเล่มครับ
คำตอบที่ถูกต้องนะคะว่าป้ายเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเขาขายอะไรระหว่างตะเกียบกับถุงเท้าคำตอบที่ถูกต้องคือ
คุณผู้ชมและน้องๆบ้านกูแวประชาอุทิศนราธิวาสนะครับมาเชียร์คำตอบให้ข้อนี้ขอไข่ถูกกันนะครับ
ข้อขอไข่ถุงเท้าค่ะ สรุป สรุปน้องๆจากโรงเรียนศูนย์รวมน้ำใจนะได้ขุมทรัพย์หนังสือไป สองหมื่นห้าพัน บาทกับหนังสืออีก เก้าสิบสี่ เล่ม
เมื่ออ่านป้ายขายสินค้านี้ข้อความที่ว่าอย่าหยิกอย่าบี้อย่าแหกอย่าปลิ้นคำว่าปลิ้นเป็นกริยาหมายถึงกลับข้างในบางส่วนให้โผล่ออกมาและนั่นคือคุณสมบัติของถุงเท้าที่สามารถปลิ้นกลับข้างได้ครับ ท้าให้อ่านเล่มโปรดวันนี้ครับจ่าสิบตำรวจรุ่งสุริยามีหนังสือมาท้าให้อ่านกันครับ
ครับ สวัสดีครับ จะมาแนะนำหนังสือดีๆ ที่น่าอ่าน แค่เปลี่ยนมุมมองวิธีคิดชีวิตพบแต่สิ่งดีๆ หนังสือเล่มนี้ให้ข้อคิดหลายๆอย่าง มีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนักวิ่งของชาวแทนซาเนียนะครับ เขาเป็นนักวิ่งที่เข้าเส้นชัยคนสุดท้าย โดยที่นักข่าวก็งงว่าเหรียญทองโอลิมปิกปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นี่เขามอบไปเกือบชั่วโมงแล้ว แต่นักวิ่งคนนี้ก็ยังวิ่งมาด้วยขาตัวเองกระโผลกกระเพกเนื่องจากประสบอุบัติเหตุและมีกรรโชกเลือดด้วยมีเลือดมีอะไรออกมาด้วย แต่สุดท้ายเขาวิ่งมาถึงเส้นชัย แล้วเขาก็ถามว่าคุณทำไมถึงวิ่งมา เขาตอบว่าประเทศผมส่งมาวิ่งเพื่อออกสตาร์ท แล้วก็วิ่งให้สำเร็จ ไม่ใช่ส่งมาวิ่งเพื่อออกสตาร์ทอย่างเดียว ซึ่งในเรื่องนี้มีคำดีๆที่กล่าวไว้ว่า คนที่เพียรพยายามอย่างถึงที่สุด โดยไม่คำนึงว่าผลจะแพ้หรือชนะ คือผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ ครับ วันนี้พี่ลุงขอท้าให้อ่านหนังสือเรื่องนี้ครับ
และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน หนึ่งสี่ห้า ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ หรือ read at thaipbs dot or dot th สัปดาห์นี้เรามีหนังสือ หนึ่งร้อย เรื่องน่าทึ่งจาก หนึ่งร้อย ประเทศที่เด็กๆอยากรู้มอบให้ สิบ รางวัลครับ
น้องๆนะคะจากโรงเรียนศูนย์รวมน้ำใจนะคะสามารถสะสมขุมทรัพย์หนังสือนะคะไปมอบให้กับโรงเรียนตัวเองได้นะคะถึงสองหมื่นห้าพัน
ครับ
บาทนะคะแล้วก็รวมกับหนังสืออีก
ครับ
เก้าสิบสี่ เล่ม ซึ่งโรงเรียนบ้านคูแวประชาอุทิศจังหวัดนราธิวาสก็จะได้รับไปอีก เก้าสิบสี่ เล่มด้วย
มากมายเลย
นะโหเยอะมากๆเลยนะคะเรียกว่าเล่นนะคะเพื่อให้เพื่อนได้เยอะจริงๆนะคะยินดีด้วยยังไงเนี่ยอยากจะให้อ่านหนังสือกันเยอะๆเห็นความสำคัญกับการอ่านกันเยอะๆนะคะเพราะว่าเราจะรู้รอบด้านถ้าเราอ่านรอบตัวกลับมาพบกับรายการท้าให้อ่านได้ใหม่นะคะในวันจันทร์หน้านะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะกับน้องๆนะคะจากศูนย์รวมน้ำใจทุกคนวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับ สวัสดีครับ
แค่คนเราจะอ่านก็คิด คิดทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน